กรรมเป็นอย่างไร นะครับ มาฟังกันนะครับ ความหมายของคำว่ากรรม แปลว่าการกระทำ นั่นเองนะครับ คือการกระทำของเราเอง นะครับ แล้วใครเป็นผู้ที่สร้างกรรม จิตเจตสิกนั่นเองที่สร้างกรรมไปทุกภพทุกชาตินะครับ อืม ตามคำสอนของพระศาสดาตรัสว่า เราทำกรรมอะไรไว้ เราก็ย่อมจะได้รับผลของกรรมอันนั้น เฉกเช่น เราหว่านพืชอะไรก็ย่อมจะได้อันนั้น เราจะไปหว่านพืชถั่วเขียวไปได้เมล็ดฟักทอง ก็ย่อมจะเป็นไปไม่ได้อีกนั่นเองนะ กรรมแปลว่าการกระทำ เราทำกรรมชั่ว คือบาป ก็จะส่งผล ให้เราเกิดมาชีวิตที่ลำบาก ชีวิตที่ทุกข์ยากเนี่ย เขาเรียกว่าผลของ วิบากกรรมนั่นเอง ผู้ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนสัตว์ ในอดีตชาติ เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันแล้ว ก็จะทำให้ผู้นั้นเนี่ย อายุไม่ยั่งยืน อายุสั้นนั่นเอง ตายเมื่อตอนที่อายุยังน้อยอยู่ มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ไม่สามารถรักษาให้หายได้ เราเรียกว่าเป็นโรคกรรมโรคเวร ที่สร้างไว้ในอดีตชาตินั่นเอง บางคนเกิดมา ทำไมมีฐานะยากจน ทำไมฐานะลำบาก ก็เพราะว่า ในอดีตชาตินั้นไม่เคยทำทานเลย ไม่เคยทำทานเลย ไม่เคยให้ทานเลยนั่นเอง แล้วก็ดูหมิ่นในการให้ทาน แล้วการรักษาศีลก็ไม่เคยรักษาศีลด้วยนะ เมื่อรักษาศีลเนี่ย รักษาศีลได้เนี่ย พระศาสดาตรัสว่า การรักษาศีลนะถือว่าเป็นทานชั้นเลิศ เป็นทานยังไง ก็เพราะว่าศีลข้อหนึ่งเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์ ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ เรียกว่าจิตเรามีเมตตาอยู่แล้ว ศีลข้อที่สองเราก็ไม่ได้ไปลักทรัพย์ของใครใช่ไหม เออ มันก็จะทำให้เรารักษาโภคทรัพย์ได้ เออ ศีลข้อที่สามเราก็ไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียใครใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ ศีลข้อที่สี่เราก็ไม่ได้ไปพูดโกหกล่อลวงใคร เออ เราไม่ได้ไปพูดเพ้อเจ้อ ไม่ได้พูดหยาบคายใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ ศีลข้อที่ห้าเราก็ไม่ได้ไปดื่มสุราเมรัยอันเป็นส่วนให้ประมาท การรักษาศีลนะจึงเป็น ทานชั้นเลิศนั่นเองตามคำสอนของพระศาสดา ผู้ที่รักษาศีลได้ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดมา เป็นผู้ที่มั่งคั่งไปด้วยโภคทรัพย์ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการรักษาศีล ฟังให้เข้าใจนะ ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัด แม้แต่เรารักษาศีลอยู่ที่บ้าน ก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน การไปทำบุญที่วัดเนี่ยเขาเรียกว่าภายนอก เราไม่ได้ปฏิบัติภายในใจ การปฏิบัติภายในใจคือการรักษาศีล การรักษาศีลเนี่ยก็คือความความปกติของใจนั่นเองประมาณนี้ บางคนเกิดมามีฐานะร่ำรวยฐานะดีก็เพราะเขารักษาศีลเราต้องเข้าใจนะว่าเขารักษาศีลมาแบบนั้น และเขาก็เป็นผู้ที่ให้ทานจาคะ แล้วเขาก็ประกอบไปด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นจิตใจไปด้วยศรัทธามันเกิดมาแล้วบางคนเกิดมาอายุยืนคนโบราณโบราณคนแก่เกิดมาอายุยืน บางคนก็ตายอายุร้อยกว่าปีบางคนก็ตายอายุเก้าสิบกว่าปีอย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อ่าไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย ชอบช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือหมาช่วยเหลือแมวเงี้ยให้ข้าวเขากินอย่างเงี้ยเกิดมาก็จะมีอานิสงส์ทำให้อายุยืนจะเป็นประมาณนี้ ในเรื่องของอายุคนเนี่ยเกิดมาไม่เท่ากันเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่าเป็นไปตามผลของกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติใครเป็นผู้สร้างกรรมก็คือจิตเจตสิกที่อาจารย์พูด จิตเจตสิกพาสร้างกรรมไป ทุกภพทุกชาตินะ เออสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อผลของกรรมมาถึงแล้วเราจะปฏิเสธไม่รับผลของกรรมได้ไหมพระศาสดาย่อม พระศาสดาตรัสว่าย่อมเป็นไปไม่ได้ เออไปประมาณนี้ อะไรเป็นผู้กำหนด อายุของเราก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเองเป็นผู้กำหนดอายุของเรากฎแห่งกรรมเป็นผู้กำหนดอายุก็คือเบื้องบนคือพระอิศวร อ่าประมาณนี้เราเราต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเช่น เราไม่เคยดูแคลน เราไม่เคยดูแคลนคุณพ่อคุณแม่เลยไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ใจ อ่าเราก็จะมีกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นยังไง เมื่อเวลาเรามี ลูกอ่ะมีลูกไป ลูกก็จะไม่ค่อยสนใจดูแลเรานะเราทำกับพ่อแม่ไว้ยังไงลูกก็ทำกับเราอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า เวรกรรมตามสนองเขาเรียกว่า กงกรรมกงเกวียนใช่ไหมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ก็จะเป็นไปอ่าประมาณนี้เออฟังให้เข้าใจ แม้แต่ตัวเรา ไปสร้างวิบากกรรมไว้เออไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไปทรมานสัตว์เนี่ย กรรมมันก็ไม่ได้ตกแค่ตัวเรานะกรรมมันก็ตกไปถึงลูกถึงหลานเราเช่นเดียวกัน เราไปสร้างกรรมไว้ไป อะไรนะ ไปข่มขืนลูกสาวเขาอะไรเงี้ย ผลของกรรมตกไปถึงใคร เมื่อเวลาเรามีลูกลูกเราก็จะถูกข่มขืนเหมือนกันเห็นไหม เวรกรรมเนี่ยไม่ต้องไปรอชาติหน้าอันนี้อาจารย์มาพูดเรื่องเรื่องกรรมให้ฟังเปรียบเทียบเหมือนกับเราขว้างบูมแมลงออกไป บูมแมลงก็จะย้อนมาหาเราทันทีเห็นไหมขว้างออกไปย้อนกลับมา หว่านพืชอะไรได้อย่างนั้นอืมไม่มีทำดีแล้วได้ชั่วหรือทำชั่วได้ดีย่อมไม่มี ผลของกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอไม่มีใครที่เออจะใหญ่ไปกว่ากรรมนั่นเองประมาณนี้ บาปเนี่ยเกิดง่ายมาก แม้จิตใจที่เราคิดอยากจะได้ของเขามาเป็นของตน นั่นก็บาปแล้ว บาปนี่เกิดง่าย ง่ายยิ่งกว่าบุญอีก ไปประมาณนี้ นะ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นศาสดาเอกของโลก ท่านยังต้องรับกรรม ก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้า รับกรรมบ้าง ขึ้นสวรรค์บ้าง ตกนรกบ้าง เห็นไหม ท่านก็เป็นเหมือนกัน ใช่ไหม เราก็ต้องเข้าใจตามความเป็นจริงว่า เออ กรรมเนี่ยมันยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่จะไปยิ่งใหญ่มากกว่ากรรม นะ เราเชื่อผลของกรรม เราก็มุ่งมั่นในการทำความดี นึกถึงความตายไว้ตลอด เมื่อเรานึกถึงความตายไว้ตลอด มันจะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต เราก็จะไม่อยากที่จะทำชั่ว เราก็จะอยากทำแต่ความดี เนี่ย เห็นไหม มันก็เรียกว่าไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ประมาณนี้แหละ สาธุทุกคน